วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะครับได้ตัดสินใจซื้อหุ้น BYD ซึ่งนะครับผมต้องย้ำนะว่าปี สองพันแปด เนี่ยนะครับมันอยู่ตรงนี้ครับแถวๆนี้ครับเนี่ยสามเหรียญสี่เหรียญดอลลาร์ฮ่องกงก็น่าจะเป็นแถวๆนี้ คุณอย่าลืมนะว่ามันไม่มีกราฟพวกนี้ให้ดูนะครับ ณ วันนั้นมันมีแค่นี้นะครับ แล้วคุณลองย้อนกลับไปดูว่าปี สองพันแปด เนี่ยคุณมั่นใจในรถไฟฟ้าหรือยัง อีกหน่อยรถไฟฟ้าบริษัท BYD เนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้าที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก คุณเห็นภาพนั้นไหม คุณมั่นใจไหม แล้วคุณเอาข้อมูลอะไรมามั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริง คือ สิบเจ็ด ปีที่แล้วครับ คือเมื่อปี สองพันแปด นี่คือความเป็นอัจฉริยะของวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ ที่เขาเห็นสิ่งนี้ครับ วันนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงเรื่องความอัจฉริยะของวอร์เรน บัฟเฟตต์แต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆดูสิ่งนี้ครับ โอเคแหละ นอกจากความอัจฉริยะที่เขาเห็นภาพจากปี สองพันแปด เขาเห็นภาพวันนี้แล้วว่า BYD เนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้าที่มียอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลกเนี่ย ผมอยากให้คุณดูตรงนี้ครับว่า ณ ขณะที่เขาซื้อเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีข่าวอะไรเกี่ยวกับ BYD เลย หลังจากที่เขาซื้อเนี่ยนะครับ หุ้นมันวิ่งขึ้นไป ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จากจุดที่เขาซื้อครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ใครที่เป็นนักลงทุน วี ไอ ลองคิดตามผมดู คุณซื้อ หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยนะครับ หลังจากที่คุณซื้อเนี่ย หุ้นมันวิ่งขึ้นไป ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณได้กำไร ห้า เด้งนะครับ คุณได้กำไร ห้า ล้านบาท หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ หุ้นมันย่อกลับมาครับ จากกำไร ห้า เด้ง มันทำให้คุณขาดทุนครับ มันย่อลงมาทำจุดต่ำสุดที่แถวๆโซน สาม เหรียญครับ จากกำไร ห้า เด้ง ณ ปี สองพันสิบสอง คุณขาดทุนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ณ จุดเนี้ย คุณยังมั่นใจอยู่อีกไหม คุณทำใจได้ไหม จากกำไร ห้า เด้งกลับมาขาดทุน เมื่อราคามันลงมาย่ำที่โซนลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง อะครับ ราคาหุ้นไม่ไปไหนเลยอะครับ อีก แปด ปีอะคุณทำใจได้ไหม คุณยังเชื่อมั่นอยู่ไหมว่าในอนาคตที่มันมาถึงแล้ววันนี้จะเป็นรถไฟฟ้าที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก คุณยังเชื่อณจุดจุดนั้นอยู่ไหม ใจคุณฝ่อไปแล้วหรือยัง ความเป็นสุดยอดของนักลงทุน วี ไอ ระดับโลก เพราะเขาเชื่อไงครับว่าภาพวันนี้มันจะเกิด ตามรายงานเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีกำไรประมาณ สามพันเก้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแถวๆเนี้ยเขาเลยตัดสินใจขายครับ สิบเจ็ด ปีเนี่ย สามพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ตกเฉลี่ยปีละประมาณ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะหมายความว่ากำไรจากที่เคย ห้า เด้งแล้วลงมาเนี่ยเท่าทุนถึงขั้นติดลบคุณทนได้ไหม ไม่ไปไหนเลยอีก แปด ปีคุณทนได้ไหม กำไรขึ้นมาหลายพันเปอร์เซ็นต์แล้วมันสวิงอยู่หายไปทีละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยอีก สาม ปีคุณทนได้ไหม กว่าที่จะถึงเป้าหมายที่เขาตัดสินใจขายจริงๆ สามพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเส้นทางทั้งหมด สิบเจ็ด ปีเนี่ยคุณทนได้ไหม นี่คือนักลงทุน วี ไอ